สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาดูพระอาทิตย์ตกดินที่สวนบ้านเราเองนะ เราอยู่จังหวัดสุรินทร์นะ อันนี้เป็นสวนที่ยังไม่เป็นสวนสักเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่มีต้นไม้ ต้นไม้ยังน้อยอยู่ แต่เราก็มีปลูกทุเรียน แล้วก็ปลูกกล้วย แซมเข้าไปด้วยนะ แล้ววันนี้เราก็มีปลูกมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งเนี่ยเราเพิ่งปลูกเลย แล้วดินเราก็เพิ่งถมใหม่นะ เราปลูกมะพร้าวน้ำหอมไปได้ 11 ต้น เนี่ยเพิ่งปลูกไปได้ 3 วัน ก็เป็นได้ประมาณนี้นะ ต้นก็สูงประมาณ 1 เมตรได้ไปแล้ว แต่พอปลูกไปแล้ว เหลือต้นเตี้ยนิดเดียว สวนเราอยู่ติดถนนในหมู่บ้านนะ ก็จะมีเสียงรถ จะมีรถวิ่งแล้วก็เสียงดัง แต่ว่าก็ถือว่ายังอยู่ในชนบทอยู่ พระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ